สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ บี เอฟ Brief กับผมธนงขันทองครับ รัฐบาลฮ่องกงนะครับเข้าไปอุ้มสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกนะครับซึ่งประสบปัญหาค่อนข้างที่จะหนักนะครับในช่วงการระบาดของโควิดใน ช่วงที่ผ่านมาทำให้ขาดทุนประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านถึง สามพัน ล้านเหรียญฮ่องกงต่อเดือนเลยทีเดียว ในแผนเพิ่มทุนนะครับของสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกนี้ ทางสายการบินนะครับจะออกหุ้น บุริมสิทธิ์นะครับให้รัฐบาลฮ่องกงนะครับในมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับออก warrant ให้อีก หนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบ ล้านเหรียญ ฮ่องกงนะครับรวมทั้งจะได้เงินกู้นะครับในรูป bridging loan นะครับหรือว่าเงินกู้ต่ออายุหายใจนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญฮ่องกงด้วยกันนะครับนอกจากนี้สายการบินฮ่องกงยังจะออกหุ้นนะครับให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับในจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญนะครับโดยผู้ถือหุ้นหลักของสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกณขณะนี้ก็คือกลุ่ม Swire Group นะครับถือหุ้นอยู่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Air China ถือหุ้นอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ Qatar Airlines นะครับถือหุ้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องดูแผนฟื้นฟูนะครับของคาเธ่ย์แปซิฟิกจะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดเพราะว่าสายการบินทั่วโลกตอนนี้ต้องให้รัฐบาลเข้ามาอุ้มทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นลุฟทันซ่านะครับส่วนสายการบินไทยของเราเองก็อยู่ในระหว่างการเข้าแผนฟื้นฟูนะครับของขบวนการล้มละลาย ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ